สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม herex simulator indonesia นะครับผมนะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับทุกคนนะไม่มีอะไรมากนะ ก็คือเราจะมาสอนเทคนิคนะครับ การถอดชุดสีรถนั่นเองนะ แต่ผมต้องบอกเลยว่าแต่ละคันการถอดชุดสีเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ ให้ทุกคนนะครับเลือกรถมาคันใดคันหนึ่งนะ ผมจะเลือกเนี่ยเป็น Mio Dax คันนี้เลยนะ แล้วให้เราเข้าไปตรงนี้นะ อันแรกนะมันจะเป็นกราฟิก เทนแตง style modif อ่ะให้เราเข้าไปที่ modif เลยนะ และให้เราเข้าไปที่ฟังก์ชันเมนูแรกนะครับ ก็คือมันจะเป็นรูปเฟรมรถเนี่ยนะ มันจะมีกากบาทมีเครื่องหมายถูกนะ ให้เรากดไปที่ตัวนั้นเลย นี่เห็นไหมมันจะเป็นการถอดชุดสีแบบนี้เลยนะครับ นี่แหละคือการถอดชุดสีที่ผมจะสอนในคลิปนี้นะ ผมก็ทำตามผมได้เลยทำตามไม่ยากนะ ซึ่งรถแต่ละคันเนี่ยการถอดชุดสีนะผมจะบอกเลยว่ามันจะไม่เหมือนกันนะครับจะไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่นรถคันนี้ลีดนะครับเนี่ยการถอดชุดสีนะก็จะถอดแค่ชุดข้างล่างนะครับก็จะถอดแค่ชุดข้างล่างนะอ่ะเดี๋ยวลองนะพวกคันนี้นะพวกเวฟแบบเล็กนะก็ถอดชุดสีได้แบบนี้เลย เพื่อใครแบบว่านะ อยากเห็นโครงภายใน อยากขี่แบบโครงไก่นะก็สามารถ <laughs> ถอดชุดสีได้เนี่ยอ่ะดูบางคันเนี่ยมันก็จะถอดแค่บังโคลนหลังนะบางคันมันถอดแค่บังโคลนหลัง ซึ่งนะมันจะถอดไม่เหมือนกันนะครับกับรถแต่ละคันแต่ละรุ่นนะอ่ะเดี๋ยวไปลองเจียโน่ที่ถอดได้ไหม เจียโน่ปุ๊บอ๋อไหนไหมก็จะถอดแค่บังโคลนหลังนะครับ ส่วน นะพวกคันอื่นๆนะทุกคนต้องไปลองเอาเองนะครับผมนะผมก็ไม่ได้ลองให้ดูทุกคันนะครับผมนะซึ่งมันก็จะถอดได้ประมาณนี้นะครับ บางคันก็ถอดทั้งชุดสีเลย บางคันก็ถอดแค่บังโคลนท้ายเท่านั้นเองนะ ซึ่งนะครับถ้าใครอยากถอดคันไหนอยากเล่นคันไหนก็ไปลองเอาได้เลยนะครับผมวิธีการใช้งานวิธีการถอดชุดสีก็ไม่ยากนะเนี่ยอย่างคันเนี้ยเราก็ถอดอ่ะอันนี้ก็ถอดแค่บังโคลนส่วนใหญ่จะเป็นถอดแค่บังโคลนนะทุกคนนะสกูปปี้สกูปปี้สกูปปี้เอ้ยไม่ใช่สกูปปี้มิโอมิโอมิโอเนี่ยอย่างคันนี้ก็จะถอดทั้งชุดสีแบบนี้เลยนะครับ และไม่ต้องกลัวหายด้วยนะ เวลาเรากดเข้าไปเล่นใน map เนี่ยอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวกดผิดผมไม่เล่นออนไลน์ <laughs> จะกดเข้าไปเล่นออนไลน์แล้วนะ ให้ทุกคนนะไปเล่นโหมด free ride ก็ได้นะ free ride ก็ไม่หายนะก็คือก็จะถอดชุดสีก็จะถอดแบบนี้เลยนะครับก็จะไม่หายนะ ก็จะเป็นรถตั๊กแตนรถโครงไก่แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดหายนะเห็นไหมอ่ะนะก็สามารถใส่ขับใส่อะไรได้ปกติเลยนะครับ เป็นการถอดชุดสีแบบง่ายๆเฟี้ยวๆเลยนะครับผมมาเป็นไงโอ้ปั๊บปั๊บปั๊บกองตัดกองตัดนะครับปั๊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 บนี่เป็นไงยกสูงยกสูงหน่อยโอ้โหโอ้โหโอ้ <laughs> อ่ะทุกคนเกมนี้นะครับขอเอ้ยไม่ใช่เกมนี้ดิทุกคนคลิปนี้นะ ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนนะบั๊กแล้วเนี่ยอ่ะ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 บั๊กใหญ่บั๊กใหญ่บั๊กใหญ่แล้วนะผมเฮ้ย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  <laughs> อ่ะคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนแล้วกันนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ